สำหรับ Black Mamba Jersey เนี่ยนะคะโคบี้ไบรอันเนี่ยเป็นคนออกแบบเองค่ะ ถือเป็นหนึ่งใน City Edition แล้วก็เป็น Raw Series ค่ะ เสื้อเนี่ยมีการดีไซน์แบบเป็นคอกลมคว้านลึกค่ะ ที่มาจากเสื้อแข่งทีม แอล เอ ในยุค Showtime นั่นเองค่ะ ลายเสื้อเนี่ยค่ะจะเป็นลายเกล็ดงูสวยงามมากๆ ตามฉายาของโคบี้ไบรอันเลยค่ะ พอได้สวมใส่แล้วเนี่ยรู้สึกถึงพลังของ Black Mamba เลยค่ะ สมกับเป็นเสื้อดำนำชัยของทีม แอล เอ Lakers จริงๆ
อืม
ของมันต้องมีจริงๆค่ะไม่แน่
ครับ สั่งซื้อได้ทาง Facebook นะครับ ไลน์ แอด หรือจะเป็นเว็บไซต์
รีบๆเลยนะคะ ของเหลือน้อยทุกทีแล้วค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง เอ็น บี เอ Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคน แอดมินตูกับแอดมินเอจากเพจ เอ็น บี เอ Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ
วันนี้มีการแข่งขันหมด แปด คู่นะครับ ที่บ้านเขาเนี่ยเป็นวันอาทิตย์ ก็เลยทำการแข่งขันแต่หัววันครับ ก็เลยตรงกับเวลาของประเทศไทยเนี่ยช่วงเที่ยงคืนบ้าง ช่วงตีสองบ้าง เพื่อนๆที่ไม่ได้ชมเกมการถ่ายทอดสดนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ พวกเราสองคนเนี่ยจะมาเล่าให้ทุกคนทราบครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างในเกมการแข่งขันที่เกิดขึ้น ขอแค่กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรา แล้วก็กด sub ด้วยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กด เรามาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับ Indiana Pacers เดินทางไปเยือน Atlanta Hawks ครับ
เกมวันนี้เป็นเกมที่ สอง จาก สาม เกมที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันในฤดูกาลปกติค่ะ เกมแรกเนี่ยเป็นเพเซอร์ที่คว้าชัยชนะไปได้ เปิดเกมมาวันนี้ค่ะทั้ง สองทีมไม่ได้ตัวหลักกลับมาลงทำการแข่งขันค่ะ ทางเพเซอร์เนี่ยก็ได้มาลส์เทอร์เนอร์จอมบล็อกของลีกเนี่ยกลับมาลงทำการแข่งขันนะคะ หลังจากที่พักไปกว่า ห้า เกม ส่วนทาง Atlanta Hawks ค่ะก็ได้จอห์นคอลลินค่ะกลับมาลงทำการแข่งขันวันนี้หลังจากที่พักไปกว่า เก้า เกม ทั้งคู่มีอาการเจ็บที่บริเวณข้อเท้า เปิดเกมมาเนี่ยเป็น Atlanta Hawks ที่ทำได้ดีกว่าทั้งเกมรุกแล้วก็เกมรับ ไม่ว่าจะเป็นจอห์นคอลลินหรือว่า trae young ค่ะที่ทั้งยิงทั้งข้ามยิงลูกง่ายๆก็ลงไปหลายลูกเลยนะคะ รวมไปถึงคลินต์คาเพล่าที่ช่วยเก็บแต้มใต้แป้นแล้วก็ช่วย rebound ค่ะทำให้ในช่วง quarter แรกเนี่ยออกนำไปก่อนกว่า ยี่สิบ คะแนน ในฝั่งของอินเดียนาเพเซอร์พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ค่ะนำโดยมัลคอมบร็อกดอนแล้วก็ออสตาโดเมนทัสซาโบนิสช่วยทั้งเก็บแต้มวงในระยะกลางแล้วก็
ครับ
สาม คะแนนเสียดายอยู่อย่างเดียวค่ะ ที่วันนี้คาริสโลเวิร์ดเนี่ยไม่ร้อนแรงเท่าที่ควร
อืม
แต่พวกเขาก็ค่อยๆสู้แล้วก็ไล่บี้มา ต้องขอบคุณทัพสำรองของอินเดียนาเพเซอร์นะคะที่ทำได้ดีกว่าแอตแลนตาฮอคส์ทำให้ในช่วงท้ายเนี่ยทั้งสองทีมสู้กันอย่างสูสีค่ะ ช่วงสี่นาทีสุดท้ายเนี่ยอินเดียนาเพเซอร์หลังจากที่ตามมาตลอดทั้งเกมก็สามารถขึ้นมาตีเสมอได้ แต่แอตแลนตาฮอคส์ก็ไม่ยอมค่ะ มาสะบัดปีกเร่ง run ชุดใหญ่ สิบสามต่อสี่ แล้วก็มาเจอลูกยิง สาม คะแนนของพญาเหยี่ยวค่ะ เกือบจะถึงโลโก้เลยนะคะทำให้แอตแลนตาฮอคส์ในวันนี้ค่ะคว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยม และผลงานของผู้เล่นในทีมอินเดียนาเพเซอร์ได้มาลคอมบร็อกดอน ยี่สิบเก้า แต้ม สาม rebound แปด assist field goal หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์โดเมนทัสซาโบนิส สิบแปด แต้ม สิบสี่ rebound เป็น double double พยายามทุกอย่างแล้วจริงๆแอตแลนตาฮอคส์ค่ะได้ trae young สามสิบสี่ แต้ม สิบเอ็ด assist เป็น double double วันนี้ยิงลูกโทษถึง สิบสี่ ครั้ง โอ้โห เยอะมากๆ คลินต์คาเพล่า ยี่สิบห้า แต้ม ยี่สิบสี่ rebound สุดๆ เลยนะคะ เป็น double double ระดับ ยี่สิบ ยี่สิบ เลยค่ะ จบเกมแอตแลนตาฮอคส์เอาชนะอินเดียนาเพเซอร์ไปได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ต่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด
สำหรับ Pacers ในวันนี้นะครับต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยน่าเสียดายที่โดนนำห่างไปตั้งแต่ต้นเกม มันก็เลยทำให้โมเมนตัมหลาย ๆ อย่างของพวกเขาเนี่ยเสียไปในช่วงแรก ถ้าเกิดเขาไม่โดนนำห่างขนาดนี้เนี่ยไม่แน่นะครับในช่วงท้ายเนี่ยอาจจะเอาชนะไปก็เป็นได้มาร์เทอร์เนอร์ครับก่อนทำการแข่งขันในเกมวันนี้เนี่ยเขามีสถิตินะครับสามารถบล็อกอย่างน้อย
อือฮึ
หนึ่ง ครั้งเนี่ยหกสิบสี่ เกมติดต่อกันนับมาตั้งแต่ช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้แต่วันนี้ครับหลังจากที่เขากลับมาจากการบาดเจ็บอย่างที่แอดมินตูนพูดครับอาจจะเป็นเพราะว่าสภาพร่างกายเนี่ยยังไม่เข้าที่เต็มร้อยก็เป็นไปได้
อือฮึ
แต่พร้อมลงสนามทำการแข่งขันเขาก็เลยยังไม่สามารถแสดงศักยภาพได้อย่างเต็มรูปแบบ วันนี้ไม่สามารถบล็อกได้เลยสักครั้งเดียวครับมันก็เลยทำให้สถิติของเขาเนี่ยหยุดลงไว้ที่ หกสิบสี่ เกมติดต่อกัน แต่อย่างไรก็ตามครับเขาก็ยังคงเป็นผู้นำนะครับในการบล็อกของลีกในฤดูกาลนี้นั่นคือ
อือฮึ
สามจุดสี่ ครั้งต่อเกม ถือว่าสูงที่สุดแล้วนะครับยอดเยี่ยมจริงๆ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆถามว่าเขามีลุ้นในการคว้ารางวัลผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปีหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่าเขาเป็นรองรูดี้โกแบร์กับเบนซิมมอนส์เพราะว่าการบล็อกอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ตัวชี้วัดครับว่าใครจะคือผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี
อืม
มันมีอย่างอื่นด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการขโมย
ค่ะ
การช่วยสกรีน การช่วย rebound เกมรับ นอกจากการบล็อกแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเขาอยู่ในสนามปุ๊บเนี่ย ทางเบนซิมมอนส์แล้วก็รูดี้โกแบร์เนี่ยถือว่ามีผลให้กับทีมที่มากกว่า
อือฮึ
ตัวเลขวิเคราะห์เชิงลึกเนี่ยก็ออกมาแล้ว ในจุดนี้ของมาร์เทอร์เนอร์ก็เลยยังไปไม่ถึงใน สอง คนนี้นะฮะ แต่อีกจุดหนึ่งครับในเกมวันนี้ที่น่าชื่นชมของเพเซอร์สนั่นคือทัพสำรอง วันนี้ทัพสำรองของพวกเขาเนี่ยทำได้อย่างดีจริงๆนะครับ เหนือกว่าทางทัพสำรองของ Atlanta Hawks เยอะมากๆ สี่สิบสี่ต่อสิบหก
อือฮึ
แต่มันก็ยังดีไม่มากพอครับที่จะทำให้ทีมชนะ เพราะว่าในช่วงต้นเกมอย่างที่บอกว่าโดนนำเยอะเกินไปครับไล่ไม่ทันไล่แล้วเหนื่อยจริงๆ
อืม
ไม่เป็นไรสู้กันต่อไปครับ ตอนนี้เนี่ยพวกเขาอยู่ในอันดับ เก้า แบบนิ่งๆเลยนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ตกไปอันดับ สิบ และก็ไม่ขึ้นไปอันดับ แปด ถือว่าอยู่ในพื้นที่ play in หากผลงานของเขายังคงดำเนินแบบนี้จนจบฤดูกาลเนี่ยนะครับก็ไปคอยลุ้นกันครับในช่วง play in สำหรับเกมหน้าครับเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดเหนื่อยนิดนึงครับเจอกับซานแอนโทนิโอสเปอร์นะครับพรุ่งนี้
อือฮึ
เจ็ดโมงเช้าครับในฝั่งของ Atlanta Hawks ครับในเกมวันนี้เนี่ยถือเป็นการเจอทีมเก่านะครับของเน็ตแม็กมิลแลนในอดีตเขาเคยเป็นหัวหน้าโค้ชของเพเซอร์กว่า สี่ ฤดูกาลสามารถพาทีมเนี่ยเข้าสู่เพลย์ออฟได้ตลอดที่
อืม
สี่ ฤดูกาลที่เขาเป็นหัวหน้าโค้ชอยู่ แต่ปัญหาก็คือเขาไม่สามารถผ่านรอบแรกได้เลยครับในเพลย์ออฟตกตลอดเลยสุดท้ายแล้วเนี่ยทางเพเซอร์ก็เลยตัดสินใจไล่เขาออก
ค่ะ
เพื่อต้องการที่จะ move on ครับแล้วก็หาโค้ชคนใหม่เข้ามาแทนเผื่อที่ทีมเนี่ยจะมีอะไรดีขึ้น และในเกมวันนี้ครับด้วยความที่เขาเคยเป็นโค้ชของเพเซอร์เนี่ยเขารู้ดีเลยว่าแม้จะนำห่างแค่ไหนก็ตามเนี่ยแต่เพเซอร์เนี่ยไม่มีวันยอมแน่นอน
อือฮึ อืม
เพราะว่าเขาก็เป็นหนึ่งในปัจจัยนะครับที่สร้างให้ทีมเนี่ยโอ้โหมีความทุ่มเทมุ่งมั่นในการเล่นเกมรับการกระจายแต้มต่างๆครับมันก็เลยทำให้เพเซอร์เนี่ยมีสิ่งนี้ติดต่อมาตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นหัวหน้าโค้ชอยู่
อืม
แต่โชคดีนะครับที่สุดท้ายแล้วแอตแลนตาฮอคส์เนี่ยอย่างที่บอกครับกระพือปีกช่วงสุดท้ายครับ
ค่ะ อืม <chuckles> ขออีกทีค่ะผ้ากระพือปีก <chuckles>
พาทีมเอาชนะไปได้ กระพือปีกหนีไปครับหันไปดูผลงานของพญาเหยี่ยวของพวกเขากันหน่อยครับนั่นคือ trae young วันนี้ก็ยังคงมีผลงานที่ยอดเยี่ยมนะครับกดไปถึง สามสิบสี่ แต้มกับ สิบเอ็ดแอสซิสต์ถือเป็นการทำระดับอย่างน้อยนะครับ
อืม
สามสิบ แต้มกับ สิบ แอสซิสต์เนี่ยเป็นเกมที่ สามสิบ มากที่สุดในประวัติศาสตร์ครับของผู้เล่นที่อายุยังไม่ถึงยี่สิบสาม
ค่ะ
ปี ตั้งแต่ที่ เอ็น บี เอ เนี่ยมีการใช้ยิงการยิง สาม คะแนนมาตั้งแต่ในปี
อือฮึ
หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบ เนี่ย trae young นี่คือผู้เล่นที่ทำได้มากที่สุดนะครับก่อนที่อายุจะถึง ยี่สิบสาม ปี ยอดเยี่ยมนะครับ สามสิบ แต้มกับ สิบ แอสซิสต์เป็นอย่างน้อยแบบนี้ อีกคนนึงครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นคือคลินต์คาเพล่าครับอย่างที่แอดมินตูนพูดครับ
อืม
หน้าที่ของเขาเนี่ยคือการเล่นเกมรับการ rebound การปิดแต้มบริเวณป่าขวงทั้งหลายเนี่ยและเขาก็ทำได้อย่างดีจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยทำระดับ ยี่สิบ ยี่สิบ กดไป ยี่สิบห้า แต้ม ยี่สิบสี่ rebound กับ สาม บล็อกด้วย โอ้โห
อืม
เรียกว่าครบเครื่องจริงๆ เขาเลยกลายเป็นคนแรกนะครับ ต่อจากดิเคมเบ้มูทอมโบครับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดิเคมเบ้มูทอมโบนี่คือระดับ Hall of Fame ตำนานของ Atlanta Hawks อีกหนึ่งคนนะครับ ที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ ยี่สิบแต้ม
อืม
ยี่สิบ rebound กับ สาม บล็อกได้แบบนี้ครับคลินต์คาเพล่าตอนนี้เนี่ยไหลลื่นมากๆ ถ้าเกิดเขายังทำได้แบบนี้นะครับ ไม่มีปัญหาบาดเจ็บรบกวนเนี่ย โอ้โหเข้าไปในเพลย์ออฟเนี่ย
อืม
Atlanta Hawks สนุกแน่นอนครับ พลังหนุ่มจริงๆ พอพูดถึงพลังหนุ่มครับ อีกหนึ่งคนนั่นคือจอห์นคอลลินครับ วันนี้ก็กลับมาทำการแข่งขันนะครับแม้ว่าจะมีจำนวนนาทีในการลงสนามค่อนข้างจำกัดนั่นคือ
อืม
ยี่สิบ นาที เพราะว่าเขาเพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บบริเวณข้อเท้าเนี่ยนะครับ แต่เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในบรรดา draft class เดียวกันในปี สองพันสิบเจ็ด
ค่ะ
เนี่ยเขาคือผู้เล่นที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ ยี่สิบ แต้มกับ สิบ rebound เนี่ยมากที่สุดคือ สี่สิบสี่ เกม ในช่วงปิดฤดูกาลนี้ครับเรามารอชมกันครับว่าเขาจะได้สัญญามูลค่าเท่าไหร่
อืม
เพราะว่าก่อนที่ฤดูกาลนี้จะเปิดเนี่ยทาง Atlanta Hawks เนี่ยเสนอไปให้เขาจำนวนหนึ่งแต่ไม่ได้เปิดเผยนะครับว่าเท่าไหร่
อืม
ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็ปฏิเสธ แล้วก็เหมือนขอวัดใจ ขอวัดผลงานของตัวเขาเองเลยว่าถ้าเกิดเขาเขาคือเขามั่นใจว่าเขาต้องการเขาต้องไม่ได้มากกว่าที่ทาง
อืม
Atlanta Hawks เสนอให้ตอนแรก
อืม
และผลงานของเขาก็ดีจริงๆนะครับเรามาติดตามชมกันว่าสุดท้ายแล้วเขาจะได้มูลค่าเท่าไหร่ในช่วงปิดฤดูกาลนี้มารอชมกันครับสำหรับเกมหน้านะครับพวกเขาจะรอรับการมาเยือนของ Orlando Magic ครับวันพุธนะครับหกโมงครึ่งเราไปต่อที่คู่ต่อไปครับ New Orleans Pelicans เดินทางไปเยือน New York Knicks
เกมนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ สอง แล้วก็ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติ หลังจากที่ ห้า วันก่อนหน้านี้ค่ะเป็นนิวยอร์ก knicks ที่ไปคว้าชัยชนะได้ถึงบ้านนิวออร์ลีน pelicans สำหรับวันนี้ค่ะเป็นครั้งแรกในชีวิตการเล่นของไซออนวิลเลียมสันที่มาเยือนมาดิสันสแควร์การ์เด้นและทั้งสองทีมเนี่ยก็ต่อสู้กันได้อย่างสนุกเลยนะคะ การต่อสู้ระหว่างไซออนแล้วก็จูเลียสแรนเดลค่ะถึงแม้ว่าไซออนเนี่ยกว่าจะได้แต้มก็ช่วงปลาย quarter แรกแต่หลังจากนั้นค่ะเขาก็เดินหน้าอัดวงในเป็นปีศาจเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการยัดห่วงค่ะการอัดวงในค่ะทดแทนในวันที่บรดอนอินแกรมเนี่ยไม่ค่อยร้อนแรงได้เป็นอย่างดีทำให้ในช่วงครึ่งแรกนิวออร์ลีน pelicans ออกนำไปก่อน ในฝั่งของนิวยอร์ก knicks ค่ะแน่นอนค่ะ พวกเขาก็ได้เกมการเล่นที่ดีนะคะของ All-Star จูเลียสแรนเดลค่ะถึงแม้ว่าการยิงในภาพรวมเนี่ยจะยังไม่ค่อยดีค่ะ แต่การยิงระยะกลางและก็การยิงสามคะแนนของเขาเนี่ยก็ถือว่าโอเค แต่ที่สำคัญค่ะที่ทำได้ดีมากๆในวันนี้ก็คือการเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษ
อืม
และพวกเขาก็ได้การยิงที่ดีค่ะของเรชชี่บูลล็อกรวมไปถึงเพื่อนสนิทของไซออนอย่าง อาร์ เจ Barrett ค่ะรวมไปถึงเกมที่ดีของเดริกโรสในช่วงครึ่งหลังเนี่ย Pelicans มีเกมที่ดีกว่าหลังจากที่ตามอยู่กว่า สิบสาม แต้ม พวกเขาก็สามารถตีเสมอแล้วก็ขึ้นมานำแวบหนึ่งเราคิดว่า Pelicans น่าจะคว้าชัยชนะไปได้แล้ว เพราะว่าพวกเขาเนี่ยได้เอริกเบลโซค่ะทำแต้มอยู่กว่า ยี่สิบ แต้มในช่วงครึ่งหลัง แต่แล้วเนี่ยนิวยอร์ก knicks ก็ไม่ยอมค่ะ
อืม
ก็ไล่บี้มาจนกระทั่งตีเสมอ จากการเล่นที่ผิดพลาดอีกครั้งในช่วงท้ายเกมของนิวออร์ลีน pelicans ทำให้ทั้งสองทีมเนี่ยเสมอ แล้วก็ไปลุ้นกันในช่วงต่อเวลา พอมาถึงในช่วงต่อเวลาค่ะ ก็เป็นนิวยอร์ก knicks นะคะที่แข็งแกร่งกว่า แล้วก็สามารถคว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ผลงานของผู้เล่นในทีม New Orleans Pelicans ได้ไซออนวิลเลียมสัน สามสิบสี่ แต้ม เก้า rebound ห้า assist field goal ห้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์เอริกเบลโซ ยี่สิบสอง แต้ม สี่ rebound สี่ assist ครึ่งหลังเนี่ยทำได้ดีเลยทีเดียวค่ะนิวยอร์ก knicks ได้จูเลียสแรนโดสามสิบสาม แต้ม สิบ assist ห้า steal เดริกโรส ยี่สิบสาม แต้ม สาม rebound ห้า assist กับอีกหนึ่งบล็อกที่สำคัญสุดๆ ค่ะ จบเกมนิวยอร์ก knicks เอาชนะนิวออร์ลีน pelicans หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง
หลังจากจบเกมการแข่งขันในวันนี้นะครับสแตนแวนกันดี้โค้ชของ
อืม
New Orleans Pelicans เนี่ยออกมาอัดลูกทีมยับจริงๆนะครับโดยเฉพาะช่วง เจ็ดจุดแปด วินาทีสุดท้ายครับเขาพูดเลยนะครับว่าเขายังคิดว่าทีมระดับมัธยมเนี่ยยังทำได้ดีกว่าทีมเขาช่วง
อืม
เจ็ดจุดแปด วินาทีในเกมวันนี้ด้วยซ้ำเดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังแบบนี้นะครับว่าความผิดพลาดเนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างเริ่มจากส่งเข้ามาเลยครับพอส่งเข้ามาปุ๊บเนี่ยทางเอริกเบรสโซเนี่ยต้องรีบตัดฟาวใส่เดริกโรสทันทีเพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยนำอยู่สามแต้มแล้วโบนัสขึ้นโบนัสขึ้นหมายความว่าถ้าตีฟาวปุ๊บเนี่ยทางนิวยอร์ก
อืม
knicks จะต้องมายิงลูกโทษทันทีพวกเขาจะไม่มีโอกาสยิงสามคะแนนตีเสมอแต่เอริกเบรสโซไม่ตีฟาวไม่เป็นไรครับเดริกโรสข้ามเข้าไปอยู่ดีลอนโซบอลเนี่ยก็เหมือนขยันขึ้นมาทันทีครับเหมือนจะเข้ามาช่วยประกบใส่เดริกโรสเดริกโรสเนี่ยเขามีความเก๋าประสบการณ์ในการเล่นต่างๆเนี่ยพอเห็นลอนโซบอลขยับเข้ามาใกล้ปุ๊บเนี่ยเขาดีดไปให้กับลิจี้บูล็อกที่วันนี้มีการยิงสามคะแนนที่ค่อนข้างดีและสุดท้ายก็โดนจริงๆจริงๆก็ปล่อยให้เดริกโรสเนี่ยเลบอลไปเลยครับได้สองแต้มปุ๊บเนี่ยพวกเขาก็ได้ครองบอลครองบอลเปิดออกมาเนี่ยก็รอให้โดนตีฟาวแล้วก็ไปยิงลูกโทษเผาเวลาไปเรื่อยๆพวกเขาก็ชนะแล้วนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยพลาดถึงสองครั้งนะครับพลาดครั้งแรกคือไม่ยอมตัดฟาวเอริกเบรสโซเสร็จปุ๊บลอนโซบอลขยับเข้ามาแทนที่จะประกบอยู่ตรงนั้นหรือปล่อยให้เดริกโรสเนี่ย
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
lay up ลงไปสองคะแนนสุดท้ายพลาดหมดเลยนี่คือความขาดสมาธิในเกมครับหมายความว่าทีมของพวกเขาเนี่ยในช่วงขอเวลานอกปุ๊บเนี่ย
อือฮึ
อาจจะแบบหัวตื้อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยลืมคำสั่งของโค้ชครับนี่คือความชัดเจนจริงๆว่าทำไมสแตนแวนกันดี้หลังจบเกมปุ๊บเนี่ยเขาถึงโวยแหลกเลยเปรียบเทียบกับทีมตัวเองเนี่ยสมควรแล้วที่แพ้ทีมระดับมัธยมเนี่ยยังน่าจะทำได้ดีกว่าพวกเขาเลยน่าจะจบเกมได้ดีกว่านี้ด้วยซ้ำทั้งๆที่พวกเขาควรจะชนะแต่สุดท้ายก็แพ้ครับในจังหวะนี้นะครับตัวของลอนโซบอลเองเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าเขาผิดพลาดเขาไม่ควรจะขยับเข้ามาทิ้งให้ตัวยงยิงสามคะแนนว่างแบบนี้มันก็เลยเป็นความเซ็งของทีมในวันนี้ครับหลังจากจบเกมเนี่ยตัวของไซออนวิลเลียมสันเนี่ยเขาก็ออกมาพูดนะครับเขาบอกว่าในยามที่เขามามาเล่นในสนามเมดิสันสแควร์การ์เด้นเนี่ยเขาชอบบรรยากาศมากๆเลยไม่ว่าจะโดนโห่หรือจะเป็นเสียงเฮก็ตามเนี่ยเขารู้สึกว่านอกจากทีมนิวออร์ลีน
อ่าฮะ อืม อืม อืม
pelicans แล้วเนี่ยในยามที่เขาออกไปเล่นทีมเยือนเนี่ยสนามเมดิสันสแควร์การ์เด้นของนิวยอร์กเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากๆเลยครับที่เขาได้เล่นแต่บรรยากาศในห้องพักนักกีฬาในวันนี้รวมไปถึงลอนโซบอลเนี่ยไม่รู้ว่าจะสนุกหรือเปล่านะครับกับการมาเยือนเมดิสันสแควร์การ์เด้นในครั้งนี้ไม่เป็นไรครับต่อสู้กันต่อไปครับสำหรับเกมหน้าเนี่ยพวกเขาจะรอรับการมาเยือนนะครับของ
ค่ะ
Brooklyn Nets เช้าวันพุธหกโมงครึ่งครับในส่วนของ New York Knicks ครับวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมจริงๆนะครับที่พวกเขาเนี่ยต่อสู้และสุดท้ายเนี่ยก็เอาชนะได้ในช่วงต่อเวลาชัยชนะในวันนี้เนี่ยทำให้พวกเขาชนะเป็นเกมที่หกติดต่อกันแล้วนะครับกลายเป็นทีมที่ร้อนแรงเทียบเท่ากับบอสตันเซลติกส์ครับในขณะนี้เนี่ยร้อนแรงที่สุดทั้งสองทีมเลยย้อนกลับไปครับในปี
อืม
สองพันสิบสี่ พวกเขาเคยทำเอาไว้แปดเกมรวดนี่คือการชนะติดต่อกันมากที่สุดนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ และเพื่อนๆดูผลงานของจูเลียส แรนดัลในเกมวันนี้นะครับ ไม่ได้น้อยหน้าไซออนวิลเลียมสันเลยครับเขากดไป
อือฮึ
สามสิบสาม แต้มกับ สิบ แอสซิสต์นะครับแล้วก็ ห้า steal
ค่ะ
ขโมย ห้า ครั้งเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับสำสำหรับผู้เล่นตัวใหญ่ขนาดนี้ เขากลายเป็นคนแรกนะครับต่อจากเนทโรบินสันในปี สองพันเก้า ครับที่สามารถทำระดับอย่างน้อยนะครับ สามสิบแต้ม
อืม
สิบ แอสซิสต์และก็ ห้า steal แบบนี้ครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเนทโรบินสันนี่คือตำแหน่งการ์ดแต่จูเลียสแรนดัลนี่คือ
อือฮะ
forward นะครับโอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเขากลายเป็นคนแรกนะครับต่อจากคาเมโลแอนโทนีในปี
อือฮึ
สองพันสิบสี่ ที่สามารถทำระดับ สามสิบ แต้มเนี่ยได้ถึง สี่ เกมติดต่อกันครับโอ้โหสุดๆ จริงๆครับจูเลียสแรนดัลในตอนนี้ และที่เชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องประทับใจอีกคนหนึ่งครับนั่นก็คือผลงานการเล่นของเดริกโรสในฐานะตัวสำรองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการยิงการข้าม
อือฮึ
การยิง สาม คะแนน การสร้าง run play ให้กับเพื่อนเนี่ยวันนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ
ค่ะ
โดยเฉพาะ play สุดท้ายเนี่ยแหละครับแวบเดียวเองนะครับจังหวะที่รอนโซบอลเนี่ยเขาโผล่ฮวบเข้ามาเนี่ยเหมือนจะเข้ามาช่วยการเล่นเกมรับปุ๊บเนี่ยเขาดีดไปให้เรจจี้บูลล็อกตามแผนเป๊ะเลย
อืม
และเรจจี้บูลล็อกก็สอยไปโล่งๆครับเพราะว่ารอนโซบอลเนี่ยเข้าไปประกบไม่ทัน นี่คือความยอดเยี่ยมของเดริกโรสเท่านั้นยังไม่พอ play ถัดไปครับเขายังบล็อกใส่เอริกเบรสโซอีกปลายนิ้วจริงๆครับชิบเดียวเนี่ยลูกบาสเนี่ยไปไม่ถึงห่วงเลย
อือฮึ อือฮึ
มันก็เลยทำให้นิวยอร์ก knicks เนี่ยมีโอกาสลุ้นในช่วงต่อเวลา พอเข้าสู่ช่วงต่อเวลาก็ทำผลงานได้ดี แล้วก็พาทีมนิวยอร์ก knicks ชนะเอาชนะไปได้ ถ้าเกิดบล็อกไม่ได้เนี่ยแล้วเอริกเบรสโซยิงลงเนี่ย
อืม
นิวออร์ลีน pelicans ชนะไปเลยนะครับ
ค่ะ
เราไม่มีวันรู้ เพราะว่าจังหวะนี้นี่คือความเท่จริงๆของเดริกโรสที่พุ่งไปโอ้โหสุดปลายนิ้วเลยจริงๆ นี่คือการแสดงให้เห็นว่าการเล่นของเขาสภาพร่างกายของเขาต่างๆเนี่ยจิตใจเนี่ยทุกอย่างดูดีไปหมดเลยนะครับ
อือฮะ
หลังจากจบเกมการแข่งขันเนี่ยครับตัวของเดริกโรสเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์นะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ในบรรยากาศที่ชนะติดต่อกันยาวนานมากขนาดนี้เนี่ยมาพักใหญ่ๆแล้วนะครับวันนี้เขารู้สึกดีจริงๆโอ้โหชนะ
ค่ะ อือฮะ
หก เกมติดเนี่ยสำหรับนิวยอร์ก knicks เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆเลยนะครับในช่วงหลังๆนี้ วันนี้ถือเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับสำหรับพวกเขา ในส่วนของเกมหน้าครับพวกเขาจะรอรับการมาเยือนนะครับของชาร์ลอตฮอร์เน็ตเช้าวันพุธครับหกโมงครึ่งเราไปต่อที่เกมถ่ายทอดสดทั่วประเทศของบ้านเขานะครับผ่าน
อือฮึ
อี เอส พี เอ็น Brooklyn Nets เดินทางไปเยือน Miami Heat ครับ
เกมวันนี้ค่ะเป็นการเจอกันครั้งที่ สาม ของทั้งคู่และครั้งสุดท้ายในฤดูกาลปกติ ก่อนที่ สอง ครั้งแรกเนี่ยจะเป็น Brooklyn Nets ที่คว้าชัยชนะไปได้สำหรับวันนี้ค่ะ Brooklyn Nets เนี่ยจะยังคงไม่มีเจมส์ฮาร์เดนเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาหลังขวา ในขณะที่ Miami Heat เนี่ยก็ไม่มีจิมมี่บัตเลอร์นะคะเนื่องจากบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าขวาค่ะพลาดการลงทำการแข่งขันเป็นเกมที่ สิบหก ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ เปิดเกมมาเนี่ย kd ค่ะกำลังมีการเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆทั้งการยิงระยะกลางการยิง สาม คะแนน field goal เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ลงมาสนามแป๊บเดียวเองค่ะกดแต้มไปถึง แปด คะแนน แต่แล้วค่ะก็หยุดอยู่เพียงแค่ สี่ นาทีเท่านั้นนะคะ หลังจากจังหวะที่เขาข้ามเข้าไปแล้วก็ไปชนกับเทรเวอร์อาริซาทำให้มีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาซ้าย ไม่สามารถลงทำการแข่งขันต่อไปได้ แต่บรุกลินเนสยังคงได้เกมการบุกที่ดีค่ะของไครีเออร์วิงแล้วก็แรนดี้แชร์แมทที่วันนี้นะคะมีเกมแห่งชีวิต ในฝั่งของไมอามี่ฮีทค่ะถึงแม้วันนี้เขาไม่มีจิมมี่บัตเลอร์ไม่เป็นไรค่ะเขามี แบม อเดบโยค่ะ
อืม
วันนี้การเล่นของไมอามี่ฮีทเนี่ยมีการกระจายการแต้มได้ดีจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโกรันดราจิกค่ะ หรือว่าไทเลอร์ฮีโร่รวมไปถึงเดเวนเดดมอนค่ะที่วันนี้นะคะเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ทั้งสองทีมเนี่ยสู้กันได้อย่างสูสีจริงๆค่ะ ไม่มีใครนำห่างเกิน เจ็ด แต้ม ผลัดกันนำผลัดกันตามอยู่กว่า สิบเก้า ครั้งค่ะ เสมอกันอีก สิบ ครั้ง และก็เป็นไครีเออร์วิงที่พลาดเองในช่วงท้ายเกม ถึงแม้ว่าแรนดี้แชมเมตเนี่ยจะมีเกมที่ร้อนแรงแค่ไหนก็ตามค่ะ แต่แล้วก็มาโดนฮีทตีเสมอนะคะ ก่อนที่จะมาโดน buzzer beater ของแบม อเดบโยค่ะ ยอดเยี่ยมจริงๆ แล้ววันนี้ก็เป็นไมอามี่ฮีทที่คว้าชัยชนะไปได้ค่ะ เกมสุดท้ายเลยค่ะ ผลงานของผู้เล่นในเกมวันนี้บรุกลิน nets ได้แรนดี้แชมเมตสามสิบ แต้ม สาม แอสซิสต์ยิงดีมากๆค่ะวันนี้กด สาม คะแนนไป เจ็ด ลูก ไครีเออร์วิง ยี่สิบ แต้ม เก้า แอสซิสต์แต่วันนี้ยิงไม่ดีเลยค่ะ field goal สามสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ไมอามี่ฮีทได้แบม อเดบโยค่ะ ยี่สิบเอ็ด แต้ม สิบห้า rebound ห้า แอสซิสต์เป็น double double ค่ะ พร้อมกับ winning shot ด้วยโกรันดราจิก สิบแปด แต้ม แปด rebound เจ็ด แอสซิสต์ครบเครื่องมาก ๆ จบเกมไมอามี่ฮีทเอาชนะบรุกลิน nets หนึ่งร้อยเก้า ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด
ในยามที่ไมอามี่ฮีทเนี่ยไม่มีจิมมี่บัตเลอร์ในสนามนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งครั้งครับ ที่แบม อเดบโยเนี่ยเขาแสดงให้เห็นเลยว่าเขาก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับการเล่นเกมรุก
ค่ะ
วันนี้เขายิง winning shot buzzer beater นะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตการเล่นบาส
อือฮึ
เอ็น บี เอ ของตัวเขาเอง และก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของ Miami Heat ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นเนี่ย ดเวนเวดยิงใส่ Golden State Warrior ครับ เชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ คนเนี่ยจำได้ จังหวะนั้นเนี่ยโหเหมือนยิงขาเดียวอ่ะแบบไม่น่าเชื่อจริงๆ
อืม
แล้วก็ชิ่งแป้นลงครับ Miami Heat เอาชนะ Golden State ไปได้ ตอนนั้นเนี่ย Golden State Warrior มีทั้ง kevin durant เคลย์ทอมสัน steph curry เรียกว่าครบเลยนะครับ
อือฮึ
แต่สุดท้ายดเวนเวดจัดให้ครับ หลังจากนั้นจนถึงวันนี้ก็มาเป็นแบม อเดบโยเนี่ยแหละครับ จริง ๆ แล้วในช่วงนั้นเนี่ยตอนแรกยังคิดว่า Miami Heat เนี่ยน่าจะขอเวลานอกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปประชุมกันว่าจะเอาแผนแบบไหน แต่ไม่ใช่ครับเขาโยนไปให้แบม อเดบโยเลย แล้วแบม อเดบโยบอกนี่คือเวลาของผมแล้วจริงๆ เดี๋ยวผมบรรเลงเองไม่ต้องขอเวลานอก
อะฮะ
แล้วก็เล่นตัวตัวใส่เจฟกรีนครับ ลากเข้าไปมุมข้างแล้วก็ยิง
อือฮึ
jump shot ลงไปนิ่มๆครับพร้อมกับไฟแดงเป็นลูกยิงติดไฟแดงที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ในฤดูกาลนี้เนี่ยนะครับในยามที่ Brooklyn Nets เนี่ยเจอกับ Miami Heat ทั้งหมด สาม ครั้งเนี่ยทีมของพวกเขาไม่มีจิมมี่บัตเลอร์เลยสักเกมนะครับ
ค่ะ
ในช่วงเดือนมกราคม สอง ครั้งที่เจอกันเนี่ยจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับเขาไม่ได้ลงสนามทำการแข่งขันนานพอสมควร ซึ่ง สอง เกมที่เจอกับ Brooklyn Nets เนี่ยพวกเขาก็แพ้ไป วันนี้ถือเป็นการเอาชนะครั้งหนึ่งครับในฤดูกาลหันไปมองการบาดเจ็บของวิกเตอร์โอลาดิโปครับในเกมวันนี้เนี่ยเขาพลาดการลงสนามเป็นเกมที่
ค่ะ
ห้า ติดต่อกันแล้วนะครับแต่ทางทีมเนี่ยยังไม่ได้กำหนดด้วยนะครับว่าเขาจะสามารถกลับมาทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่
อืม
แต่ก็เชื่อว่าในฤดูกาลปกติที่เหลืออยู่เนี่ยจะต้องมีสักเกมครับที่เขาจะสามารถกลับมาทำการแข่งขันได้ แล้วก็ช่วยทีมตลอดจนในช่วงเพลย์ออฟถ้าเกิดเขาเข้าได้ ตอนนี้ทีมของเขาเนี่ยยังคงอยู่ในฤดูกาลที่น่าผิดหวังนะครับยังคงอยู่ในพื้นที่เพลย์อินนะครับตอนนี้เขาตกลงมาไม่ได้อยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟนะครับเราต้องมาลุ้นกันครับว่าในฤดูกาลที่เหลืออยู่เนี่ยพวกเขาจะเป็นยังไง
อะฮะ
ถ้าเกิดประคองตัวสุดท้ายเข้าสู่เพลย์ออฟไปได้เนี่ยแล้วทุกคนในทีมของ Miami Heat เนี่ยกลับมาอยู่กันครบๆเนี่ยก็ยังคงน่ากลัวนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยมีศักยภาพครับและที่สำคัญเนี่ยเขามีผู้นำอย่างจิมมี่บัตเลอร์ในสนาม
อืม
ตราบใดที่มีจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยและองค์ประกอบทีมเป็นแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแบมไม่ว่าจะเป็นอย่างเคนดริกนันยิงสามคะแนนโกรันดราจิกโอ้โหวันนี้ทะลุทะลวงได้เป็นอย่างดีเลยครับเรียกว่าทำทุกอย่างได้ดีจริงๆเชื่อว่าไม่มีใครครับอยากจะเจอกับไมอามี่ฮีทในเพลย์ออฟแน่นอนเห็นตัวอย่างกันชัดเจนครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเดี๋ยวเรามารอติดตามชมกันสำหรับเกมหน้าครับเป็นการแข่งขันแบบสองวันติดครับเหนื่อยนิดนึงครับเจอกับ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
Houston Rockets แต่โชคดีครับ Houston Rockets เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่รองกว่าเยอะแล้วก็เป็นการแข่งขันแบบสองวันติดเช่นเดียวกันครับของ
อะฮะ
Houston Rockets ดังนั้นครับไมอามี่ฮีทต้องชนะสถานเดียวครับพรุ่งนี้นะครับ เจ็ดโมงเช้า ในส่วนของ Brooklyn Nets ครับ นอกจากความพ่ายแพ้ในเกมวันนี้ครับ สิ่งที่แฟนๆเนี่ยเขาเซ็งมากๆนั่นคือการบาดเจ็บของ
อือฮึ
kevin durant ผู้เล่นที่สำคัญที่สุดของทีมอีกครั้งหนึ่งครับ หลังจากที่เขาเพิ่งกลับมาจากการบาดเจ็บนะครับ
ค่ะ
พักไปถึง ยี่สิบสาม เกม ตอนนั้นเนี่ยเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซ้ายนะครับ
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยเขาลุยข้ามเข้าไปครับ แล้วมีการกระแทกกับเทรเวอร์อาริซาครับ จังหวะเข่าของเทรเวอร์อาริซาเนี่ยน่าจะมากระแทกบริเวณต้นขาด้านซ้ายของ kevin durant ครับทำให้เขารู้สึกเจ็บ แล้วก็ไม่สามารถลงทำการแข่งขันต่อไปได้หลังจากจบเกมการแข่งขันนี่ครับทางสตีฟเนชโค้ชของทีมเนี่ยเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ครับเขาบอกว่าขอดูอาการของ kevin durant พรุ่งนี้เช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขามีความรู้สึกยังไง
อือฮึ ค่ะ อืม
ต้องเข้าสู่การตรวจที่ละเอียดมากขึ้นหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม อาร์ ไอ หรือจะ เอ็กซเรย์ อะไรก็ตามครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยเขา list รายชื่อของ kevin durant เนี่ยเป็น ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ questionable ในเกมที่จะเจอกับ
อะฮะ
New Orleans Pelicans ในเกมวันนี้นะครับถือว่าเป็นเกมที่ สิบหก เท่านั้นนะครับที่
อืม
kevin durant เนี่ยเขาลงสนามทำการแข่งขันพร้อมๆกับไครีเออร์วิงและก็ยังคงเป็นแค่ เจ็ดเกมเท่านั้นนะครับในฤดูกาลนี้ที่
อือฮึ
Big Three ทั้ง สาม คนครับไม่ว่าจะเป็นเจมส์ฮาร์เดนไครีเออร์วิง kevin durant เนี่ยเขาได้ลงสนามทำการแข่งขันร่วมกันเนี่ยน้อยมากๆนะครับแค่ เจ็ด เกมเท่านั้นเนี่ยพอกำลังจะหายกลับมาเนี่ยเจมส์ฮาร์เดนเนี่ยใกล้จะกลับมาแล้ว kevin durant ก็เจ็บอีกแล้วซึ่งครั้งนี้ก็ยังไม่รู้ครับว่าเจ็บแค่ไหนแต่คิดว่าไม่น่าหนักมากครับเพราะว่าทางสตีฟเนชและตัวของ
อือฮึ ค่ะ
kevin durant เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้สึกกังวลอะไรมากมายส่วนจะต้องพักฟื้นแล้วก็พลาดการลงสนามหรือเปล่าเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรคืบหน้าเนี่ยเราสองคนจะมารายงานให้ทุกคนทราบนะครับแต่ว่า
อือฮึ ค่ะ
Brooklyn Nets ในฤดูกาลนี้เนี่ยต้องบอกเพื่อนๆว่าเหมือนเป็นการสลับเลยนะครับหมุนเวียนกันเจ็บจริงๆ
อือฮึ
ทั้งสามคนเนี่ยตัวหลักๆรวมไปถึงคนอื่นๆด้วยเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่ สามสิบเอ็ด จาก ห้าสิบเจ็ด เกมที่ทีมทำการแข่งขันและเขามีการปรับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่น
ค่ะ
ห้า ตัวแรกนะครับถือว่าเยอะมากๆมันแสดงให้เห็นความไม่ต่อเนื่องนะครับสิ่งแบบนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสิ่งที่ทางทีมเนี่ยเขาต้องการสุดท้ายแล้วเนี่ยมีมีนักรบอยู่คนเดียวครับที่ไม่พลาดการลงสนามเลยไม่ป่วยไม่เจ็บเลยทีมนี้มีหนึ่งคนนั่นคือโจแฮร์ริสครับลงทุกเกมเลย
อืม อะฮะ
ห้าสิบเจ็ด เกมที่ทีมทำการแข่งขันและเขาก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากๆนะครับหลังจากที่ต่อสัญญากับทีมออกไปไม่ว่าจะเป็นการยิงสามการข้ามการลุยเข้าไปทำแต้มต่างๆการเก็บฟาวเอาแต้มจากจุดโทษการช่วย rebound การช่วยเล่นเกมรับถือว่าเป็นกุญแจสำคัญอีกหนึ่งคนนะครับไม่ใช่แค่ Big Three ในการที่จะร่วมลุ้นพาทีมคว้าแชมป์ให้ได้เนี่ยโจแฮร์ริสเนี่ยถือว่ามีบทบาทสำคัญแต่ที่ไม่ชื่นชมไม่ได้ในเกมวันนี้ครับนั่นคือแรนดี้แชมเมตครับวันนี้เขาทำถึง
ค่ะ
สามสิบ แต้มเป็นแต้มที่มากที่สุดในชีวิตการเล่นบาสของตัวเขาเองเลยนะครับในฐานะตัวสำรองเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆเขาเข้ามาอยู่กับ
อือฮึ
Brooklyn Nets ด้วยการเทรดสามทีมนะครับร่วมกับ แอล เอ Clippers แล้วก็ Detroit Pistons ตอนแรกๆเนี่ยเหมือนจะยังไม่ค่อยเข้ากับทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการเล่นต่างๆเนี่ยรวมไปถึงอาการบาดเจ็บแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยแรนดี้แชมเมตเนี่ยทำผลงานได้ดีนะครับเขาลงมาเนี่ยช่วยยิงสามคะแนนช่วยป้องกันวงนอกครับช่วยขโมยช่วย
อือฮึ อะฮะ
rebound ช่วยเปิดเกมเร็วต่างๆเนี่ยถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเกิดเขายังคงมีผลงานแบบนี้เนี่ยนะครับไปจนช่วงจบฤดูกาลเลยเนี่ยเขาจะเป็นอีกหนึ่งคนครับที่มีความสำคัญให้กับทีมจริงๆสำหรับเกมหน้าครับเป็นเช้าวันพุธอย่างที่บอกเจอกับ New Orleans Pelicans หกโมงครึ่งนะครับต้องมารอติดตามชมกันอีกครั้งนึงครับว่า kevin durant เนี่ยจะลงทำการแข่งขันไหวหรือเปล่าเพราะว่าได้พักอีกหนึ่งวัน เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ
และสำหรับคู่ที่เหลือในวันนี้ Charlotte Hornets เอาชนะ Portland Trail Blazers ไปได้ หนึ่งร้อยเก้า ต่อ หนึ่งร้อยหนึ่ง Houston Rockets เอาชนะ Orlando Magic หนึ่งร้อยสิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยสิบ Toronto Raptors เอาชนะ โอ เค ซี Thunder หนึ่งร้อยสิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยหก Sacramento Kings เอาชนะ Dallas Mavericks หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด ปิดท้ายกันที่ แอล เอ Clippers เอาชนะ Minnesota Timberwolves หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ต่อ หนึ่งร้อยห้า และสำหรับตารางอันดับในขณะนี้สำหรับฝั่งตะวันออกค่ะ Top สามก็ได้แก่อันดับ หนึ่ง นะคะ Philadelphia seventy-sixers ตามมาด้วยอันดับ สอง Brooklyn Nets ค่ะ และก็อันดับ สาม Milwaukee Bucks ทางฝั่งตะวันตกค่ะ อันดับ หนึ่ง ก็คือ Utah Jazz ค่ะ อันดับ สอง Phoenix Suns แล้วก็อันดับ สาม แอล เอ Clippers เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เพื่อนๆได้ดูเกมกันบ้างไหมคะ แล้วรู้สึกอย่างไรกับความผิดพลาดของ New Orleans Pelicans คอมเมนต์มาคุยกับพวกเราทั้งสองคนด้านล่างได้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพค่ะ ด้วยความห่วงใยจาก NBA Mania ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเรานะคะ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์ค่ะ
กด sub ด้วยนะครับ
ที่โลโก้ เอ็น บี เอ Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราทั้งสองคนนึกถึง เอ็น บี เอ นึกถึง เอ็น บี เอ Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ